โรส วาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
มารยาทไม่ดีเลยนะ ไม่เป็นสมบัติผู้ดีเลยนะครับเนาะ อันนี้แหละครับ พวกพ่อแม่ไม่บอกไม่สอนก็เป็นแบบนี้ <laughs> มารยาทไม่ดี เขาเข้าไปจะไปเยิงฝาตีนใส่เขาทำไม โอ้ย ตายแล้ว พวกนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้ พ่อแม่บ่บอกบ่สอนมันก็เป็นตาสั้นละ <laughs> คุณศิลา สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคน <coughs> ทุกๆ ท่านนะครับ ทุกกำลังใจ คุณจินดา สวัสดีครับ คุณปราณี เอ้า นะครับ 200 ไลค์แล้ว เมี้ยนเหมาเลยทีนี้นะ <laughs> ไม่รอแล้วนะ อันไผยังอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำอยู่ก็มาเด้อ บัดนี้ ฮอดเวลาเด้อ สิสายแล้วเด้อ บัดนี้ <laughs> สิบรรเลงแล้วนะจ๊ะ เข้ามา เข้ามานะครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน โอ้ วันนี้ก็มีเรื่องนะครับ หลายเรื่องหลายอย่างหลายแนวนะ ที่จะมาคุยกัน ช่วงแรกๆ นะครับ ไลฟ์ก่อนก็ไปคุยเรื่องเงินลงเงินล้านนะครับเนาะ ที่ FC มีการสูญเงินนะครับ ไปก็เยอะเหมือนกันนะครับนะ แล้วทีนี้ อย่าไปพูดถึงแต่ FC เลยครับ แม้นกับอะไรครับ แม่อดีตสามี มันยังหลอกล่อให้แม่อดีตสามีไปกู้เงินมันมาให้มัน นับภาษาอะไรกับ FC วีลงกรสวัสดีครับ ไม่รู้กี่แสนครับพี่น้อง FC นะ ตอนนี้ก็อะไรครับ ต้องนั่งหน้ารับกรรมใส่หนี้ อ้าว เงินก็บ่ได้ใช้ครับบัดนี้ เอามาทำอะไรครับ มาออกคูโบต้า <laughs> เอามาออกคูโบต้าครับพี่น้อง FC นะ นะครับ เพราะอะไร คิดว่าอยากดาวน์ไง ไม่อยากดาวน์น้อยไงครับ อยากดาวน์เยอะๆ นะครับ งวดมันจะได้น้อย น่าจะคิดแบบนั้นนะครับ ดอกมันจะไม่แพง บอกหรือยังไง <laughs> แต่ทีนี้นะครับ แม่อดีตสามีของใครบางคน ก็ก้มหน้ารับกรรมนะครับ ใช้หนี้ใช้สินโดยที่ตัวเองกู้ออกมาไม่ได้ใช้ เอามาให้ลูกสะใภ้กับลูกชายทีนี้นะครับ มันเป็นแบบนั้น อย่าไปคิดแต่ว่า FC ขนาดแม่ย่ามันยังโกงได้ ยังหลอกได้ <laughs> ยังหลอกได้นะครับ พี่น้อง FC เห็นไหมครับที่มันไม่ อะไรนี่ ดูไม่ค่อยทันแต่ละช่อง ช่องจระเข้ดูดหลายคลิปเกิน ของแม่น้องไส้ลูกน้องไส้ เออ นั่นแหละลูกผู้สาวกับลูกแม่เฒ่าเพิ่นน่ะ ช่างตั้มระวังอะไร ยานถวายจิ๋มนะเจ้า จะตะลึง อาจช็อกได้นะ
มันมีสติกเกอร์จิ๋มนะ
สติกเกอร์จิ๋มนะ จะมาถวายหอย หอยเน่า โอ้ย ตายแล้ว หอยหมดอายุนะครับ พี่น้อง FC
อีโมจิจิ๋มบอก
เออ อีโมจิจิ๋มบอก โอ้ย ตายก็จะเพิ่นบึ้นอยู่แล้วบาดนี้เนาะ <laughs> โอ้ ตาย ตายแล้วครับพี่น้อง <coughs> มันเป็นแบบนั้นนะครับ ขนาดอะไรครับ แม่อดีตสามีมันยังโกงได้เลย มันยังโกงได้เลยครับ นับภาษาจะกับเอฟซีครับ ผัวมันก็ยังโกงครับพี่น้องเอฟซี <laughs> ว่าอะไรครับ ว่าแบ่งรถไถให้ผัวผ่านนี่ ว่าจะไปขายบ่ได้เงินจักบาทเลย ก็บ่ได้ใช้อะไรเลยทีนี้นะ จะไปขายทำไมนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ การจะขายก็อะไร ต้องไปหามันอีก ต้องไปกราบตีนมันอีกได้ทีนี้ ต้องไปกราบตีนมัน พี่วันเพ็ญสวัสดีครับ คุณทิพย์ศิรินทร์ ต้องไปกราบตีนมัน เพราะอะไร มันเป็นคนถือกรรมสิทธิ์ พี่สุดาพรเสื้อเขียวสวัสดีครับนะ มันเป็นคนถือกรรมสิทธิ์ไหน พี่น้องเอฟซี จะเล่าให้ฟังคักๆ นี่เนี่ย ตาสว่างได้แล้ว ทำไมนะแม่อดีตสามีถึงทนทุกข์ทนลำบากไปรับจ้างรับบ่าย ไปเลี้ยงหมู ไปเก็บขี้ยงขี้ยางให้เขา แล้วอีนี่นะครับ คิดถึงบุญคุณแม่อดีตสามีไหม ไม่ครับผม แล้วคุณเป็นใคร คุณเป็นแค่เอฟซี ผมก็ยังบอกยังเตือนมาโดยตลอดนะครับ พี่น้องเอฟซี เงินก็เงินตัวเอง จะมาเจ็บอกเจ็บใจเพราะเงินตัวเอง มันเป็นแบบนั้น <coughs> ผมบอกผมเตือนมาตลอด แต่ว่าหาว่าผมไปอิจฉามันนี่ อิจฉาเรื่องอะไรจ้าไม่ทราบ <laughs> อิจฉาเรื่องอะไร เป็นยังไงทีนี้ โดนด้วยตัวเอง <laughs> เป็นจังไดจ๊ะ ฮะ ไม่อยากจะพากย์ ไม่อยากจะพูดใช่ไหม <coughs> นะ เห็นไหมครับ พฤติกรรมและก็สันดานออกแล้วใช่ไหม เห็นหรือยังทีนี้ มันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมพี่นิ่มนวล แม่เขาเอาเงินที่ไหนจ่ายคืน ธ.ก.ส. ทำนาบอก อ้าว ก็รับจ้างรับบายพี่ ก็ใส่ดอกใส่ต้น ใส่ดอกเข้าไปแล้วเนาะ ก็ใช้ดอกเข้าไปพี่ เดี๋ยวเงินใส่มาจ่ายเขาละบัดนี้ คงต้องใช้ดอกใช้ต้นเข้าไป ใช้ดอกไป ต้องตัดดอกไป นะ มันเป็นแบบนั้น สิหาเงินใส่มาจ่ายบัดนี้ เอาไหม ใช่ไหมครับ ถ้าผิดตับมันปั๊บ จริงทุกอย่างช่างตั้ม ว้าย เขาจะไปจริงได้ยังไง โดนด้วยตัวเองสะใจไหมเอ่ย เจอซะเอง <coughs> ทีนี้ พอเขาพูดผิดตับมันปั๊บ เห็นไหมครับ ไปเหยียบไหม มีโมเมนต์ไปหาแม่สามีไหม <coughs> ไปหาแม่สามีไหม นี่แหละครับ เสียงหัวลงหัวเราะมาจากไหน เสียงหัวเราะมาจากไหนทีนี้ คนที่สงสัยเป็นคนแรก เสียงหัวเราะคือใคร รู้หรือยังทีนี้ มาจากไหน เพราะอะไรน้องอดีตสามีก็ไม่ชอบ เพราะทำให้แม่เขาลำบากทุกอกทุกใจนี่ เงินเอามาคืนได้ไงต้องขายที่ขายทางไงครับ ไปใช้หนี้เขา ได้รับผิดชอบอะไรไหม มันเห็นหัวเขาไหม รู้จักบุญคุณคนไหม มึงออกมาพูดสิ มึงก็พูดกับกูเองไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เรื่องการขายที่ดงที่ดินก็เหมือนกันเขาจะไปขายมึงแล้วมึงซื้อถือ เขาจะขายหัวปอดมึงเหรอ เขาไม่ขายให้เขาไม่พอใจทีนี้ก็ไปเหยียบไม่ไปเหยียบ ผัวไปก็ด่าทีนี้ <coughs> ไอ้หนุ่มคูโบต้าก็เลยครับไม่อยากไปไปแล้วมันมีปัญหา มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มันเป็นแบบนั้น แม่อดีตสามีที่นี่ไปรับจ้างเลี้ยงหมูก็ไม่ไหว <coughs> เห็นคุณแม่อะไรเนี่ย เห็นคุณแม่สามีเก่า นั่งกินข้าวที่เถียงนาแล้วน้ำตาไหลเหรอ อ๋อ นะครับมันเป็นแบบนั้น แล้วทีนี้ไปเลี้ยงหมูก็ไม่ไหวเขารับจ้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะไรครับเก็บขี้ยงขี้ยางอ้าวไม่ทำก็อดกินอดแดกไง ใครจะมาหยิบยื่น <coughs> เห็นไหมครับ อะไรครับในเมื่อรู้ตัวมันก็สายเกินไปแล้วพี่อลงกรณ์ ดีขึ้นอยู่แต่ว่า บาปกรรมนะครับที่ทำกับพ่อกับแม่ที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ นะครับ ดูคลิปอดีต สามีของนางค่ะคุณตั้มเหรอ ใช่ไหม นี่แหละครับ ทำบาปสร้างกรรมสร้างเวร ผมเชื่อว่าไม่มีความสุขแน่นอนทุกอกทุกใจทุกวันนี้ทำยังไงก็ได้แบบนั้นนะครับ นะครับเนาะ หอยหมดบุญก็มีใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับนะสวัสดีทุกคน แล้วทีนี้ เวรกรรมมันจะทำงานแล้วครับพี่น้อง FC